สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่เนย Food ค่ะ วันนี้แม่เนยก็จะชวนเพื่อนๆทำขนมถั่วกวนกันค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ ก็จะมีถั่วเขียวซีกนึ่งนะคะ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็มะพร้าวทึนทึกขูดค่ะ อยู่ที่ หนึ่งร้อย กรัม หัวกะทิค่ะ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัม และเกลือป่นเศษ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชาค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราก็จะนำส่วนผสมต่างๆค่ะ ใส่ลงไปในโถปั่นเลยนะคะ ส่วนถั่วเขียวซีกนึ่งนะคะ เรานำไปแช่น้ำทิ้งไว้ ห้าถึงหก ชั่วโมง แล้วก็นำมานึ่งให้สุกค่ะ ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ แล้วก็มะพร้าวทึนทึกขูดค่ะ หนึ่งร้อย กรัมใส่ลงไป น้ำตาลทรายค่ะ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็หัวกะทิ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็จะมีเกลือป่นเศษ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชาค่ะ จากนั้นค่ะ เราก็จะนำไปปั่นเลยนะคะ เดี๋ยวแม่เนยก็จะใส่น้ำมะพร้าวลงไปค่ะ ประมาณสัก เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ เพิ่มความหอมให้กับตัวถั่วกวนของเราค่ะ แล้วก็นำไปปั่นได้เลยค่ะ แล้วก็ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ แล้วก็นำถั่วนะคะที่เราปั่นแล้วค่ะ ใส่ในกระทะเทฟลอนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปกวนเลยนะคะ อันนี้เราก็จะใช้ไฟอ่อนในการกวนค่ะ เดี๋ยวแม่เนยก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพิ่มความหอมให้กับตัวถั่วกวนของเราค่ะ แล้วก็จะกวนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าถั่วกวนของเราก็จะแห้งแล้วก็มีความเหนียวนะคะ เรากวนด้วยไฟอ่อนนะคะ อย่ากวนด้วยไฟแรง ไม่งั้นเดี๋ยวถั่วกวนเราก็จะไหม้ติดก้นกระทะได้ค่ะ เดี๋ยวแม่เนยนะคะ ก็จะใส่สีเหลืองไข่ไก่นะคะ ลงไปสักหนึ่งหยดค่ะ เพิ่มให้ตัวถั่วกวนของเรามีสีเหลืองสวยงามมากขึ้นค่ะ หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตามชอบแล้วก็ตามสะดวกเราเลยค่ะ เราจะเพิ่มให้ถั่วของเรานะคะ มีสีเหลืองค่ะ อันนี้อาจจะสีขาวนิดนึงค่ะ แล้วก็กวนต่อไปเรื่อยๆจนกว่าถั่วของเราจะแห้งนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ถั่วกวนที่เรากวนนะคะ ก็จะมีความแห้งแล้วก็ไม่ติดกระทะเทฟลอนแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็ปิดไฟได้เลย แล้วก็พักให้ถั่วกวนของเราเย็นก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยนำมากดใส่พิมพ์นะคะ อันนี้ก็พักไว้ก่อนค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ถั่วกวนของแม่เนยนะคะ ก็เย็นสนิทแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่เนยก็จะทำการกดพิมพ์ค่ะ วันนี้แม่เนยใช้เป็นพิมพ์แบบนี้นะคะ เป็นพิมพ์ลายลูกท้อค่ะ แล้วก็จะทำการกดพิมพ์แบบนี้นะคะ เอาถั่วใส่ลงไปแล้วก็กดแบบนี้ค่ะ หรือว่าใครจะนำไปใส่ถาดแล้วก็ตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ แม่เนยก็อาจจะเอาใช้ถุงรองนิดนึงจะง่ายต่อการแกะออกค่ะ ก็จะได้ถั่วกวนเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะทำให้ดูอีกอันนะคะ พิมพ์นี้ก็หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปค่ะ ตามตลาดสดที่เขามีขายพวกเครื่องหม้อเครื่องครัวนะคะ ก็จะมีขายนะคะ ลองหาซื้อได้ค่ะ อันไม่กี่บาทค่ะ โอเคค่ะ ก็ได้แบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะไปทำการเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถั่วกวนของแม่เนยนะคะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยค่ะ หอมหวานมันอร่อยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูค่ะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องแม่เนย Food ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ